สวัสดีครับพบกับผมคนเดิมนะครับ เฮ้ยเอาดีๆเอาใหม่ สวัสดีครับพบกับผมนะครับกับมิสเตอร์หนังสือนะครับ วันนี้เราก็จะมา Review mod อีกหนึ่งตัวนะครับ mod ตัวนี้ชื่อว่า Mod บัตแค่นี้แหละไม่มีแค่เนี้ย เออมันเป็นแบบว่า ตามชื่อมันนะครับ mod บัตคือ เวลาฟันพวกม็อบแล้วแม่งเลือดเลือดกระฉูดนะครับ ใครอะซาดิซาดิโอ้โห mod นี้โคตรเจ๋งครับว่า เรามาลองดูกันนะครับโอ้โหข้างล่างแกะเพียบเลย มึงเสร็จกูเดินกูแดกแน่ นี่ดูเลือดสาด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  เลือดสาดเลือดสาด อ่าเลือดสาดหนึ่งตัว เลือดสาดเลือดสาด เลือดสาดเลือดสาด สาดเลือดสาด อ่าลองไปลองฟันซอมบี้แป๊บนึงเดี๋ยวผมปรับความสว่างก่อน มันใบแล้วนี่หว่า ไม่ตอนถ่ายมองไม่ค่อยเห็น อ่ะอ่ะลองนะ อ่ะเสก spawner อ่าเฮ้ยกดผิด อ่าเสก spawner เป็น เอาเป็น นี่ pig ซอมบี้ปึ๊บ นี่อุ้ยนี่แน่โอ้โอ้ เลือดสาดเลือดสาด เลือดสาดเลือดสาด อ่า mod วันนี้ที่ผมมาเสนอมีเท่านี้แหละครับนะอ่ะผมลองตกตึกก่อน ถ้าตัวผมโดน damage แล้วเลือดมันจะไหลด้วยไหม ดูนะ เออเนี่ยนะครับตัวเราตกมาเลือดก็กระฉูดนะครับ โอ้โห แม่งช่างซาดิสได้ใจมากเลยนะครับเหมาะกับพวกซาดิสซาดิสนะครับอ่า สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ